สวัสดีครับ เรามาดูทุเรียนนะครับที่เรากักโศกนะใบเหลืองนะครับ 2-3 ใบนะครับ เราก็จะมีการอัดน้ำเข้าไปนะครับ 1 ชั่วโมงนะ อันนี้คือทุเรียนที่เราอดน้ำนะครับ หรือเขาเรียกว่ากักโศกนะครับ กักโศกมาแล้ว 15 วันนะครับ สังเกตว่าใบเริ่มเหลืองนะครับ แต่ว่าเหลืองประมาณ 2-3 ใบนะครับ อย่าให้เหลืองทั้งต้นนะ ถ้าเหลืองทั้งต้นก็ตุย <laughs> รอตายได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็สะสมอาหารเต็มที่นะครับ ก้านก็จะเด้งๆนะครับ อวบๆนะ นี่นะครับใบเหลืองนะครับ นะ นี่ก็ใบเหลืองนะ ข้างบนนี่ร่วง เริ่มร่วงแล้วนะครับ นี่ฮะใบนะครับ อันนี้คือทุเรียนมันรู้นะครับว่ามันใกล้จะตายแล้วนะฮะ มันก็จะเตรียมตัวจะออกดอกนะครับ เพราะฉะนั้นการเนี่ยฮะใบเหลืองนะฮะ ทีนี้เป็นการเตือนนะครับว่าคุณใกล้จะตายแล้วนะ คุณจะต้องออกดอกเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะสืบพันธุ์นะ เพราะฉะนั้นการกักโศกหรืออดน้ำนะครับนะ ก็แล้วแต่พื้นที่นะ บางพื้นที่ก็ 20 วัน บางพื้นที่ก็ 10 วันนะครับ แล้วแต่นะ โอเค ให้น้ำ 1 ชั่วโมงนะครับ